กลับมาถึงบ้านฉันคิดว่ามีแค่แม่สามีรออยู่ แต่พอวางมือบนจานถั่วฝักยาว ฉันถึงรู้ว่าในบ้านหลังนี้ มีบางอย่างกินพร้อมฉันอยู่ด้วย กลับจากทำงานฉันเปิดประตูบ้านอย่างเหนื่อยล้า แสงยามเย็นลอดผ่านหน้าต่างเข้ามาเป็นเส้นบางๆ กลิ่นอาหารลอยมาต้อนรับ เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆของผัดถั่วฝักยาวที่ฉันคุ้นเคย แม่สามียืนยิ้มอยู่ในครัว เธอบอกว่าเตรียมอาหารไว้ให้เพราะเห็นฉันกลับดึกทุกวัน ฉันยกจานขึ้นมาวางบนโต๊ะ ไอน้ำจากถั่วฝักยาวลอยคลุ้งขึ้นแต่ปลายจมูก สีเขียวสดของถั่วทำให้จานดูน่ากินแปลกตา เหมือนจะสดกว่าทุกครั้งที่เคยเห็น ฉันขยับเก้าอี้นั่งลงช้าๆ หัวใจเต้นเป็นจังหวะหนักเหมือนมีบางอย่างรออยู่ในอากาศ มือฉันเอื้อมส้อมไปแตะถั่วชิ้นแรก ปลายส้อมสั่นเล็กน้อย ภาพคำพูดของแม่ผุดขึ้นมาในหัวทันที เป็นคำพูดที่ฉันพยายามลืมมาตลอดตั้งแต่ย้ายมาอยู่บ้านนี้ แม่เคยบอกว่าถั่วฝักยาวที่บ้านนี้มีเคล็ดลับสำคัญ เป็นเคล็ดลับที่คนในบ้านรู้กันไม่กี่คน ฉันกลืนน้ำลายเหนียวเหนียวลงคอ กลิ่นถั่วที่เคยหอมกลับรู้สึกแปลกขึ้นมาทันที หัวใจฉันเต้นแรงกว่าเดิม เสียงในห้องครัวเงียบจนผิดปกติ ฉันเงยหน้ามองแม่สามี ดวงตาเธอมองมาทางฉันอย่างนิ่งลึก เธอบอกให้ฉันกินเลย บอกว่าเธอเตรียมให้เป็นพิเศษ ส้อมในมือฉันนิ่งค้าง สมองฉันย้อนกลับไปยังคำพูดสุดท้ายของแม่ก่อนเธอจะจากไป แม่บอกฉันว่าหากวันหนึ่งมีใครยื่นถั่วฝักยาวให้ ให้สังเกตปลายฝักให้ดี เพราะถั่วของบ้านนี้ไม่เหมือนถั่วทั่วไป ฉันก้มลงมองถั่วบนจาน แล้วก็เห็นบางอย่างที่ทำให้ลมหายใจติดขัดทันที ถั่วฝักยาวชิ้นนั้นมีรอยแหว่งเล็กๆที่ปลายฝัก เหมือนมีบางอย่างงับมันไป รอยนั้นไม่ใช่รอยหักตามธรรมชาติ เป็นรอยที่มีลักษณะเป็นวงโค้ง คล้ายรอยฟันของสิ่งที่ไม่ควรมาเกี่ยวกับอาหารมนุษย์ ฉันขยับจานออกห่างโดยไม่ตั้งใจ ปลายนิ้วชาหวิวและเย็นเฉียบ เหมือนเลือดในร่างกายหยุดไหลไปชั่วขณะ กลิ่นหอมของผัดกลับกลายเป็นกลิ่นคาวอ่อนๆ แทรกขึ้นมาทีละนิด ยิ่งฉันสูดลมหายใจ กลิ่นก็ยิ่งชัดจนรู้สึกคลื่นไส้ แม่สามียืนมองโดยไม่ขยับ ดวงตาเข้มของเธอนิ่งราวกับกำลังรอคำตอบจากฉัน รอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเธอไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกสบายใจเลย ฉันได้ยินเสียงบางอย่างจากมุมห้อง เสียงเบาๆคล้ายเสียงเสียดของเล็บครูดบนไม้ เป็นเสียงที่ไม่ควรมีในเวลานี้ เพราะไม่มีใครอยู่ในบ้านนอกจากเราสองคน มือฉันกำส้อมแน่นขึ้น เหงื่อเย็นเริ่มผุดหลังคอ ความรู้สึกเหมือนมีสายตาอีกคู่จับจ้องอยู่ด้านหลัง ฉันพยายามหายใจให้สม่ำเสมอ แต่ลมหายใจกลับสั้นและหนักกว่าเดิม เสียงของแม่ผุดขึ้นในหัวอีกครั้ง อย่ากินถั่วฝักยาวที่มีรอยกัด เพราะมันคือสัญญาณว่าสิ่งนั้นยังวงเวียนอยู่ในบ้าน ฉันกลืนน้ำลายอย่างฝืดเคือง คำว่าสิ่งนั้นหมุนวนในหัวอย่างช้าๆความทรงจำเก่าไหลกลับมา ตอนที่แม่เคยเล่าเรื่องประหลาดของบ้านหลังนี้ เรื่องที่ทำให้ครอบครัวฉันไม่อยากให้ฉันย้ายมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรก แม่สามีเดินเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าเบาแต่กลับทำให้ใจฉันเต้นแรงจนเจ็บอก เธอวางมือลงบนพนักเก้าอี้ของฉัน น้ำหนักมือของเธอเย็นอย่างไม่น่าเชื่อ เธอก้มหน้าลง กระซิบด้วยเสียงแผ่วจนขนหลังฉันลุกชัน กินสิลูกทำไมหน้าเธอซีดแบบนั้น ฉันหันไปมองจานอีกครั้ง รอยแหว่งที่ปลายถั่วดูเหมือนใหญ่ขึ้น เหมือนรอยนั้นเพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน เหมือนมีบางอย่างใช้ฟันกัดมันก่อนฉันมาถึงไม่กี่นาที เสียงครูดนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังมาจากใต้โต๊ะ เบา ช้า แต่ชัดเจน ฉันค่อยๆขยับเท้าออก ปลายเท้าสัมผัสกับบางสิ่งที่นิ่มแต่เย็น เหมือนผิวของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น หัวใจฉันหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ เลือดในกายเย็นวาบจนมือเท้าชา ฉันก้มลงช้าๆ และเมื่อสายตามองลอดช่องว่างใต้โต๊ะ ฉันเห็นเงาของบางอย่างขยับอยู่ในความมืด ใกล้กว่าที่คิด จนฉันแทบไม่มีแรงจะลุกขึ้นจากเก้าอี้ มันเป็นเงาเล็กแต่รูปร่างไม่คุ้น เงานั้นโค้งงอเหมือนกำลังกอดขาโต๊ะ ดวงตาเล็กสองคู่สะท้อนแสงสลัวในห้อง เป็นแสงที่นิ่ง แต่จับจ้องฉันอย่างตั้งใจ ฉันชักเท้ากลับแทบไม่ทัน หัวเข่ากระทบใต้โต๊ะเสียงดัง แม่สามีเงยหน้าขึ้นมองฉัน แต่สีหน้าเธอกลับนิ่งเหมือนคาดไว้แล้ว ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิด กลิ่นคาวอ่อนๆพุ่งขึ้นแรงกว่าเดิม เหมือนมีอะไรถูกลากผ่านพื้น ฉันได้ยินเสียงนั้น เสียงครืด แผ่ว ยาว เหมือนร่างเล็กๆกำลังเปลี่ยนตำแหน่ง ฉันขยับหลังพิงเก้าอี้ ความเย็นแล่นขึ้นสันหลังจนตัวแข็ง สมองสั่งให้ลุกแต่ขากลับไม่ขยับตาม เหมือนร่างกายถูกตรึงด้วยความกลัวและความสงสัย แม่สามีนั่งลงตรงข้ามฉัน เธอวางข้อศอกบนโต๊ะ มองหน้าอย่างเงียบงัน ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีคำอธิบาย มีเพียงสายตาถ่ายทอดบางอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นในตัวเธอมาก่อน ฉันกัดริมฝีปากจนรู้สึกถึงรสเลือดจางๆ เสียงใต้โต๊ะเงียบลง เงียบสนิทจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองดังเกินไป ฉันรู้ว่าเงานั้นยังอยู่ แม้ไม่เห็น แต่ลมหายใจเบาๆที่ลอดออกมาจากความมืด ยืนยันว่ามันอยู่ใกล้มาก แม่สามีค่อยๆขยับมือไปที่จานถั่ว นิ้วของเธอแตะลงบนถั่วชิ้นที่มีรอยแหว่ง ปลายเล็บของเธอสัมผัสรอยนั้นราวกับตรวจสอบบางอย่าง ก่อนเธอจะพูดช้าๆ เธอจำคำแม่เธอได้สินะ ลำคอฉันแห้งผาก ฉันพยักหน้าเบาๆ แต่ไม่กล้าพูดออกมาแม้แต่คำเดียว เธอมองฉันนิ่งขึ้น แววตาแฝงความเหน็ดเหนื่อยปนความรู้สึกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เหมือนเธออยากเล่า แต่ก็เหมือนเธอไม่อยากให้ฉันรู้ แล้วเธอเอาถั่วอีกชิ้นขึ้นมา ชิ้นที่ปลายฝักยังสมบูรณ์ แต่ฉันกลับเห็นบางอย่างขยับในซอกเล็กๆระหว่างเมล็ด เหมือนมีตัวจิ๋วเลื้อยอยู่ข้างใน ฉันถอนหายใจแรงจนอกขยับ แม่สามีมองตามสายตาของฉัน เธอระบายลมหายใจหนักๆ เหมือนตัดสินใจบางอย่างในใจ แล้วเธอก้มตัวลงใต้โต๊ะ ช้า นิ่ง ราวกับรู้ดีว่ามีอะไรอยู่ตรงนั้น ฉันนั่งตัวแข็งไม่กล้าขยับแม้แต่นิ้ว เสียงของเธอเบาและแผ่วแต่ฉันได้ยินชัดเจน ออกมาได้แล้วมันรู้แล้ว ใต้โต๊ะเงียบไปหนึ่งวินาที สองวินาที สามวินาทีที่ยาวนานจนเหมือนนาที แล้วฉันเห็นเงานั้นค่อยๆขยับออกมาช้าๆ ขยับใกล้แสงมากขึ้น จนรูปร่างเริ่มชัดขึ้นทีละส่วน ทีละเสี้ยววินาทีที่ทำให้ลมหายใจฉันติดอยู่กลางอก ขาทั้งสองของมันโผล่ออกมาก่อน เป็นขาที่ผอมยาวเกินสัดส่วนมนุษย์ ผิวซีดคล้ำเหมือนถูกแช่น้ำมานาน ปลายเล็บแหลมโค้งมีคราบสีน้ำตาลเกาะอยู่ มันค่อยๆยื่นศีรษะออกจากเงามืดใต้โต๊ะ ฉันเห็นเส้นผมยาวยุ่งเหยิงปกหน้าจนมองไม่เห็นดวงตา แต่ลมหายใจที่ลอดออกจากซอกผม เย็นเฉียบจนไหลขึ้นมาถึงเข่าฉัน แม่สามีไม่หวาดกลัว เธอนั่งเงียบเหมือนกำลังมองเด็กดื้อที่ไม่เชื่อฟัง ใบหน้าของเธอนิ่งจนผิดปกติ ไม่มีความตกใจ ไม่มีความลังเล ร่างนั้นโผล่ออกมาจนพ้นเงามืด มันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่เล็กกว่ามาก เล็กจนเหมือนเด็กอายุไม่ถึงสามขวบ แต่สัดส่วนและลักษณะกลับบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ หัวของมันก้มลง ไหล่ผอมแคบ แขนยาวกว่าปกติจนปลายนิ้วลากไปตามพื้น เสียงครืดที่ฉันได้ยินก่อนหน้านี้ มาจากเล็บของมันที่ขูดพื้นไม้ทุกครั้งที่มันขยับ มันหยุดอยู่ข้างขาฉัน แค่ระยะเอื้อมมือ ฉันไม่กล้าหายใจแรง กลัวว่าเสียงลมออกจากปากจะทำให้มันหันมา แม่สามียื่นมือไปแตะหัวมันเบาๆเหมือนแตะศีรษะสัตว์เลี้ยงที่แสนเชื่อง เธอพูดด้วยเสียงนุ่มนวล แต่มีแววเศร้าแทรกอยู่ อย่าทำให้เธอตกใจแบบนี้ สิ่งนั้นขยับตัว มันยกศีรษะช้าๆผมเส้นยาวที่คลุมหน้าเลื่อนออกเล็กน้อย ทำให้ฉันเห็นบางส่วนของใบหน้ามัน มุมปากของมันยกขึ้นเหมือนยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มมนุษย์ เป็นรอยยิ้มที่กว้างเกินไป กว้างจนเห็นเหงือกซีดๆและฟันเล็กแหลมเรียงซ้อนกันหลายชั้น ฟันเหล่านั้นเหมือนฟันที่กัดถั่วฝักยาวบนจานฉัน เลือดในกายฉันเย็นตัวลงจนปลายนิ้วชา หัวใจเต้นจนเหมือนจะหลุดออกจากอก แม่สามีหันมามองฉันช้าๆแววตาของเธอราวกับกำลังวัดว่า ฉันจะยังนั่งอยู่ต่อไหวหรือไม่ เธอพูดในที่สุด ด้วยเสียงที่ทั้งอ่อนโยนและหนักแน่น มันอยู่กับบ้านนี้มานานมากแล้ว ฉันหายใจติดขัด มองสลับระหว่างแม่สามีกับร่างประหลาดที่ยังยิ้มให้ฉัน เธอพูดต่อ มันไม่ทำอันตรายใคร ถ้ามันได้รับส่วนแบ่งก่อน ฉันขมวดคิ้ว ไม่เข้าใจคำพูดของเธอจนกระทั่งเธอหยิบถั่วฝักยาวชิ้นหนึ่ง ชิ้นที่มีรอยแหว่ง แล้ววางลงบนพื้นช้าๆร่างเล็กนั้นหันหัวกลับอย่างรวดเร็ว เสียงลมหายใจมันเปลี่ยนเป็นเสียงกระหืบสั้นๆ ก่อนมันจะคืบเข้าไปใกล้ชิ้นถั่ว ฉันมองภาพตรงหน้า ร่างประหลาดที่เธอเรียกว่ามัน ก้มลงกัดถั่วฝักยาวด้วยแรงที่ไม่เข้ากับขนาดตัว ฟันเล็กแหลมฝังลงในเนื้อถั่วเสียงดังกรอบ เหมือนเสียงบางอย่างที่ฉันได้ยินเมื่อคืนก่อนในสวนหลังบ้าน แม่สามียังคงนั่งมองเหมือนไม่ใช่เรื่องแปลก เธอหันมากระซิบกับฉัน เพราะแบบนี้ฉันต้องทำถั่วฝักยาวไว้ทุกวัน ฉันตัวแข็ง มองภาพนั้นโดยไม่กระพริบตา แล้วแม่สามีก็พูดประโยคหนึ่ง ประโยคที่ทำให้ฉันหายใจไม่ออกในทันที และคืนนี้ถึงตาเธอแล้วที่จะต้องให้มันกินก่อน ฉันตัวสั่นจนแทบยกมือไม่ขึ้น สมองตีกันวุ่นระหว่างความกลัวกับความไม่อยากขัดแม่สามี ร่างเล็กนั้นเลิกกัดถั่วฝักยาว มันค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา ดวงตากลมลึกโผล่พ้นผมรุงรัง แววตานั้นจับจ้องมาที่ฉันเพียงคนเดียว แม่สามีเอื้อมมาจับมือฉันเบาๆ น้ำเสียงเธออ่อนโยนจนฉันไม่อาจปฏิเสธได้ ไม่ต้องกลัว แค่ให้มันชิ้นเล็กๆ แล้วมันจะกลับไปที่ของมันเอง ฉันค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบถั่วฝักยาวชิ้นหนึ่ง มือเย็นจนรู้สึกเหมือนถือก้อนน้ำแข็ง ฉันวางมันลงพื้นช้าๆ พยายามไม่ขยับตัวแรง ร่างเล็กนั้นขยับเข้าหาอย่างระแวดระวัง กลิ่นคาวติดปลายลมหายใจของมันลอยมา ทำให้ขนลุกจนแขนชา แต่มันไม่เข้าใกล้เกินไป เพียงแค่คืบมาหยิบถั่วฝักยาวในเงามืด มันก้มลงกัดช้าๆ เสียงฟันขูดเนื้อถั่วดังกรอบ ราวกับพิธีกรรมที่ต้องทำจนจบ แม่สามีผ่อนลมหายใจ เหมือนทุกอย่างกลับสู่สภาพที่ควรเป็น เธอแตะไหล่ฉันเบาๆแล้วพูด เห็นไหมมันไม่ได้ต้องการอะไรมาก มันต้องการแค่ไม่ถูกลืมว่ามันยังอยู่ที่นี่ ร่างเล็กนั้นกินจนหมด แล้วมันค่อยๆถอยกลับใต้โต๊ะ เสียงเล็บลากพื้นเบาลง เบาจนแทบไม่ได้ยิน ก่อนมันจะหายไปในเงามืดสนิท ความเงียบปกคลุมห้องครัว มีเพียงเสียงลมหายใจของฉันที่ยังไม่เข้าที่ แม่สามียิ้มจางๆ ยิ้มที่คล้ายความโล่งใจและความเศร้าปนกัน เธอเก็บจานถั่วฝักยาวขึ้น แล้วพูดอย่างเหนื่อยล้า บ้านหลังนี้มีเรื่องของมัน คนที่มาอยู่ก็แค่ต้องเรียนรู้ และอยู่รวมกับมันให้ได้ ฉันลุกจากเก้าอี้ช้าๆ หัวใจยังเต้นแรงแต่ไม่ใช่ความหวาดกลัวเหมือนก่อน ฉันรู้แล้วว่าบ้านหลังนี้ ไม่ได้ต้องการให้ฉันหนี แต่ต้องการให้ฉันยอมรับ แม้จะยังไม่เข้าใจทุกอย่าง แต่ฉันรู้เพียงว่า คืนนี้ฉันได้ผ่านสิ่งที่ยากที่สุดไปแล้ว เมื่อฉันเดินออกจากครัว เงามืดใต้โต๊ะยังเงียบสงบ เหมือนมันจ้องมองตาม แต่ไม่ใช่ด้วยความมุ่งร้าย เป็นเพียงการบอกว่า มันยังอยู่ และฉันก็จะต้องอยู่รวมกับมันต่อไป ในบ้านที่มีเรื่องเล่าเก่าแก่ และมีสิ่งที่ไม่เคยจากไปจริงๆ ไม่ว่าจะมีใครย้ายเข้าหรือย้ายออกก็ตาม